ตอนนี้เรามาเจอกันอ่ะเรามาเจอกันที่สนามแข่ง Thailand Super Series อ่าปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหม Race สาม
ครับ
กับ Race สี่ แล้วเรามาเจอกันเนี่ยผมมีคำถามอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับตรงนั้นเนี่ยนะเพราะว่าพวกน้องๆอ่ะที่เขาอยู่กันทางต่างประเทศหรือว่าต่างอะไรอ่ะ
ครับ
คืออาจจะไม่เข้าใจนิดนึงอ่ะว่า ว่าว่าระบบแต่ละระบบของรถอ่ะมันมีอะไรในตรงที่ว่าเรากำลังคุยกันกับแบบว่า
ครับ อืม
ทางพี่อ่ะที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านเบรกโดยเฉพาะเลยอ่ะ ก็ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นสำคัญที่ทางพี่ทางเราจะถามทางพี่อะว่าเออนะ แบบว่ารถนะมันไม่ได้มีแค่ไปมันก็ต้องมีหยุดด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
เออแล้วในการที่มันหยุดอะมันจะหยุดยังไงแล้วมันจะอยู่ที่ไหนนะมันก็แล้วแต่เบรกละแล้วก็แล้วแต่ล้อละตรงเนี้ยแต่ว่าก่อนที่เราจะถึงตรงนั้นอะเรามาดูซิว่าทางพี่โอเนี่ยคือพี่มายังไงฮะทำไมพี่ถึงมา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 อยู่ที่ที่ทางทางทาง
อืม ครับ ถูกต้อง ครับ
Nexzter ทาง
อ๋อครับจริงๆแล้วของ Nexzter เองเนี่ยก็เป็นบริษัทของทางพ่อตาผมนะครับก็คือเดิมทีเนี่ยทำเป็นพวกร้านอะไหล่จำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกรถ
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยตลาดก็จะทำพวกผ้าเบรกซึ่งตอนนั้นผ้าเบรกในตลาดบ้านเราเนี่ยก็ยังมีผ้าเบรกค่อนข้างน้อยยี่ห้อ
ครับครับ
อ่าเราก็เป็นตัวแทนของยี่ห้อหนึ่งจากออสเตรเลียเข้ามาจำหน่าย
อืม
จนกระทั่งพอเราสามารถทำตลาดได้ดีก็เลยเปิดโรงงานตัวผ้าเบรกแล้วก็สามารถทำผ้าเบรกเป็นยี่ห้อของตัวเองได้ อ่าโดยเริ่มต้นจากเทคโนโลยีจากประเทศออสเตรเลียก่อน
อ๋อ โอเคก็คือก็คือ
นะครับ
พูดง่ายๆก็คือว่าทางตัวพี่ได้ประสบกับ ทางรถแล้วก็ทางเบรกตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วใช่ไหมก็ก็อยู่มานาน
ก็ครับคือปกติแล้วใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็ใช้รถอยู่ละ
ใช่ครับ
อ่าเราก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับพวกความปลอดภัยในการขับขี่นะครับแล้วก็พอดีว่าพอธุรกิจของทางที่บ้านแฟนเนี่ยเขาก็ทำเกี่ยวกับระบบเรื่องความปลอดภัยแล้วเรามีโอกาสได้มาช่วยทำงานอยู่ตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถมาเรียนรู้แล้วก็สามารถพัฒนาร่วมไปกับองค์กรได้ครับ
อ่า โอเค แล้ว พอมาถึงตรงนี้แล้วเรามาเจอกันในสนามแข่งอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าทาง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 พี่ก็ต้องรักเกี่ยวกับการแข่งรถด้วยสิ
ครับก็คือเราชอบที่จะดูการแข่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคือการแข่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนหนึ่งที่จะเข้าไปขับรถแล้วก็ลงไปแข่งกันเลยแต่เป็นเรื่องความพร้อมของหลายๆอย่างทั้งตัวนักแข่งเองตัวรถแข่งการเตรียมรถแข่งแล้วก็พวกทีม
ครับ
service ทุกอย่างมันต้องมีการเตรียมพร้อมแล้วก็มีการวางแผนก็เราก็รู้สึกว่าเออเวลาเข้ามาเข้ามาดูรายการแข่งขันเนี่ยเรายิ่งได้พอมารู้จักพวกนักแข่งรู้จักกับทีม service เราก็จะเห็นเขาเอ้ยอ๋อวิธีการวางแผนของแต่ละทีมก็จะเป็นมีมีความหลากหลายแล้วก็ดูน่าสนใจก็เลยดูน่าติดตามมากขึ้นครับ
ต้องมีการไว้ใจค่อนข้างที่จะมากนะว่าไปแล้วอะเพราะว่า การแข่งขันอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าแค่คนขับอ่ะเข้าไปในรถปุ๊บแล้วก็ขับเปิดไปนั่งขนานกันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไว้ใจทั้งรถ
ใช่ครับ
แล้วก็รถก็จะต้องถูกไว้ใจโดยทีมที่ประกอบรถขึ้นมา service รถขึ้นมาแล้วองค์ประกอบที่ใช้ในการ
ใช่
สร้างรถคันนั้นก็จะต้องถูกก็ต้องมีความไว้วางใจง่ายมาก part มันเบรกมันเอยอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันจะนำผมไปไปไปคำถามที่สองอะในเรื่องของที่ว่า
ถูกต้อง
ระบบเบรกอะพี่ ผมขอให้ให้พี่ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยนิดหนึ่งนะว่า
ครับ
ระบบเบรกอะมัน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 คืออะไรอะฮะ
อ๋อครับก็อย่างเรื่องรถยนต์เนี่ยเอ่อเนื่องจากรถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่คนจะมองที่ความแรง
ครับ
ดูแรงม้าเท่าไหร่ซีซีเท่าไหร่เร่งได้เท่าไหร่อัตราเร่งดีไหมแต่ว่าน้อยคนบางทีรถแรงอย่างเดียวมันไม่พอเราต้องควบคุมมันได้การควบคุมมันก็มีการควบคุมเรื่องการชะลอความเร็วรวมไปถึงจนถึงรถหยุด
อ่า ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นพวกระบบเบรกแล้วก็พวกล้อพวกยางแต่ในส่วนของผมเนี่ยถ้าเป็นเรื่องระบบเบรกเนี่ยในส่วนของรถยนต์เองเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบอยู่ หลายหลายปัจจัยอยู่เหมือนกัน ระบบเบรกก็จะมีตั้งแต่เริ่มจากแป้นเบรกแป้นเบรกที่จะเหยียบเข้าไปแล้วก็นำไปสู่น้ำมันเบรกที่จะดันเข้าไปในพวกสายสายสายอ่อนเบรกต่างๆไปจนถึงคาลิปเปอร์ดันพวกลูกสูบ
อืม ครับครับ
ทำให้ผ้าเบรกเนี่ยประกบจับกับจาน
อืม
อันนี้คือระบบของดิสเบรกนะครับซึ่งเป็นระบบเบรกที่ใช้ในปัจจุบัน
ครับครับ ครับ
อ่า
ซึ่งนี่มันเป็นระบบที่มันใช้ในใน รถทั่วๆไปรถบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไปอ๋อแต่ผมก็สังเกตนะว่าตอนที่ผมดูที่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 ตัว
ใช่ถูกต้อง
display ของในในในซุ้มของ Nexzter ที่อยู่ข้างล่างอ่ะผมก็เห็นเนี่ยบอกว่าเบรกนี่เบลเลอร์เลยนะ
ครับ อ๋อครับ
ดูเหมือนกับว่ามันจะมันจะใหญ่กว่าทางทางบ้านนิดนึงนะดังนั้นมันมีความแตกต่างกันไหมระหว่างเบรกเบรกเบรกบ้านกับเบรก
ใช่ อา
race
ก็คือว่าถ้ามองจากรถบ้านอย่างเดียวก่อนเนี่ยในรถบ้านเองเนี่ยมันก็จะมีรถ standard ที่อ่าอิงตามรถที่เขาออกแบบมาตรฐานจากโรงงานออกมาใช้นั่นก็จะเป็นระบบเบรกที่ใช้กันทั่วไปกับอีกแบบหนึ่งคือหลังจากที่เอ่อรถที่ออกมาแล้วบางคนก็ไปแต่งรถให้แรงขึ้นหรือต้องการระยะระอ่าระยะเบรกที่มันดีขึ้นเพราะว่าเป็นคนขับรถเร็วก็จะไปหาระบบเบรกแต่งที่มันอ่าเพิ่มสมรรถนะในการเบรกมากขึ้นเช่นทำจานขยายขึ้นมา
อืม อือฮึ
อ่าใส่คือคาลิปเปอร์ปกติมันจะมีแค่อาจจะลูกสูบเดียว
ครับ
ถ้าเป็นพวก โอ อี แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกคาลิเปอร์สำหรับรถแต่งรถซิ่งหรือรถแรงหน่อยก็สองลูกสี่สูบแปดสูบแล้วแต่เลยจนถึงสิบสองสูบแล้วใช่ครับผมขึ้นอยู่กับสมรรถนะรถที่เราที่ที่เราไปแต่งมา
สองลูกสองสูบ สี่สูบแปดสูบว่าไป โอ้โห ครับ
อ่า
น่าสนใจนะในตรงที่ว่ารถบ้านก็น้ำหนัก หนักกว่า รถแข่งแต่รถแข่งใช้
ครับ
caliper brake ที่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใช่ครับ
เออเดี๋ยวนี้มันเป็นมันเป็นเพราะอะไรอะพี่
เนื่องจากว่า speed อัตราเร่งและก็ speed มันแตกต่างกัน อย่างรถแข่งที่เขาพยายามให้มันเบาเพราะว่าเขาต้องการทำเวลาให้ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นความเร็วมันจะค่อนข้างเร็วแล้วก็อัตราเร่งมันจะค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นระบบเบรกมันจะต้องทนความร้อนได้ดีแล้วก็จับได้ไว
อืม
เพื่อสามารถควบคุมการขับขี่ของนักแข่งตามที่ต้องการได้ครับ
อืม
อืม
แล้วไอ้พวกเบรกรถแข่งนี้มันจะเป็นเซรามิกเหมือนกันใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับก็จริงๆแล้วเบรกรถแข่งก็จะมีหลากหลายเหมือนกันแต่ที่เขาใช้กันก็จะมีพวกอ่าเป็นคาร์บอนเซรามิก
ครับ
แล้วก็เป็นพวกซินเตอร์เมทัลลิก อา
อ่า
ครับผมซึ่งจริงๆในเบรกรถบ้านเองเนี่ยมันก็จะมีพวกเซรามิกอยู่เหมือนกันแต่
แล้วก็ semi metallic อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
เออแล้วความแตกต่างระหว่างระหว่าง semi metallic มันคืออะไรอะผมก็สงสัยมานานแล้วว่าเวลาเข้าไปที่ที่ร้านอะไรหรือว่าร้านเบรกเนี่ยเขาจะเขาจะเลือกมาเลยนะก็จะบอกว่าคุณจะเอา
ครับ
semi metallic ไหมหรือว่าคุณจะเอาเซรามิกหรือว่าคุณจะเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
แล้ว ในการที่ว่าผมก็คือว่าก็รักผมรถของผมอะผมก็อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแต่ว่าผมก็เข้าใจว่าผมก็คือพอไฟแดงกลายเป็นไฟเขียวผมก็คงไม่พุ่งอะนะเออคงไม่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 กระจายไปไปทางไหนสักสักที่หนึ่งอะก็เลยคิดว่ามันมัน
ใช่ครับ <chuckles> ครับ
มันมันมีความแตกต่างกันมากไหมฮะระหว่างสองสองอย่างเนี้ย
อาครับก็คือถ้าเป็นพูดถึงเรื่องรถบ้านก่อนรถบ้านเองจริงๆเนี่ยต้องเท้าความนิดหนึ่งว่าถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็จะมีที่เป็นพวก Asbestos Asbestos ก็เป็นพวกใยหิน
ครับ
อ่าซึ่งอันเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของการเบรกแต่ว่าพวกใยหินเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นมะเร็งในปอดได้เป็นสาเหตุหนึ่ง
อ่าคือเขาเขาเขารณรงค์ที่จะที่จะที่จะการ
ใช่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศที่พัฒนาแล้วหรือว่าอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะเจริญหน่อยเขาก็จะไม่ใช้สารประเภทพวกนี้แล้วแต่ก็อาจจะมีรถบางกลุ่มหรือบางประเทศที่ยังใช้อยู่ซึ่งอันนี้ก็ต้องเอ่อให้ความรู้กับทางผู้ใช้ว่าควรระมัดระวังในการใช้หรือถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะใช้มัน
ใช่ ใช่เพราะว่า
ครับ
asbestos เนี่ยนะแต่ก่อนเนี่ยนะมันเป็นเป็นสารที่อยู่ในทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นฝ้า ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องไม่ว่าจะเป็นบอกว่าที่
กระเบื้อง ใช่
insulation หรืออะไรมันอยู่ในทุกทุกที่เลยอะ
ใช่ครับ ครับ
แต่มันเกิดมะเร็งได้มันเกิดอะไรได้อย่างเงี้ยโอเค
อืม ครับ
เออแล้ว ผมก็นั่งคิดอยู่นะอ่ะน้องๆอ่ะที่อยู่ที่นั่นอ่ะในตรงที่ว่าคุณพี่อ่ะเป็นผู้ผู้บริหารใหญ่คนเองนะแล้วก็อยู่ในวงการรถแข่งแล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวกับแบบว่ารถโดยตรงเนี้ย ทั้งพี่มีความรู้สึกกันบ้างกันบ้างกับเกี่ยวกับแบบว่าการแข่งในประเทศไทยอะพวกน้องๆอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ก็คงที่ได้ได้เห็นบอกว่าพวกน้องๆเขาอย่าง
อืม
One Make Race อย่างเงี้ย สิบห้าสิบหกสิบสี่
ค่ะถูกต้องครับต้องบอกว่าอย่างในเมืองไทยปัจจุบันเนี้ยกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยค่อนข้างจะเติบโตแล้วก็ได้รับความสนใจจากเด็กรุ่นใหม่
เออ ครับ
มากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นเราเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนก็จะเห็นพวกอ่าไปแข่งกันตามถนนทั่วไป
ครับ
ไม่มีสนามมาตรฐานเท่าไรแล้วก็การแข่งก็รถก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานแล้วก็ไม่มีกฎกติกาอะไรมาควบคุมซึ่งมันอันตรายทั้งตัวเองแล้วก็อันตรายกับผู้ใช้ถนนด้วยแต่ปัจจุบันเนี้ยในเมืองไทยเองเราก็มีสนามที่ได้มาตรฐานหลากหลายสนามอยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยก็มีรถที่ได้มาตรฐานแล้วก็จะมีผู้ที่จัดการแข่งขันจะมีพวกกฎกติกาต่างๆที่ทำให้เราสามารถ
อ่ะฮะ อืม
สร้างความปลอดภัยให้กับนักแข่งได้
ความปลอดภัยนั่นเป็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 นอ่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยผมว่านะฮะใน
อา ใช่ครับ
เพราะว่าดีกว่าที่เขาจะไปแข่งกันบนท้องถนน
ถูกต้องใช่
เออเขามามาอยู่ในที่ที่มันแบบว่าเขาสามารถที่จะอัดได้เต็มที่แล้วก็แสดงฝีมือได้เต็มที่เลยเออแต่ว่ามันก็มีน้องๆอีกหลายๆคนอ่ะที่เขาอยู่
อืม ครับ
แต่ละประเทศต่างๆอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่มีโอกาสอะ
อ๋อครับ
ที่จะเข้ามาแล้วก็มาสัมผัสคือโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดของเขาอะคือการแข่งบนท้องถนนเนี่ยแหละใช่ไหม <laughs> นั่นเป็นโอกาสที่ใกล้แบบใกล้ที่สุดแล้วอะเอาเอารูปภาพโปสเตอร์ของ
อ๋อ ใช่ๆ <chuckles> ครับ
Nexzter หรือว่าของ
ครับ
รถที่ตัวเองบอกว่ารักที่สุดเนี่ยนะตั้งไว้บนฝาแล้วก็บอกว่าโอเค
อืมครับ
ผมจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแล้วก็ออกไปไปแข่งกับเพื่อนไป
อา
drag ไปในอะไรอะไรอย่างเงี้ยนั่นอาจจะเป็น
ใช่
ผมรู้ว่าอันนั้นอ่ะมันไม่ควรจะทำนะน้องๆคือไม่ควรทำนะอย่างนั้นมันอันตรายกับหลายในทางหลายอย่าง
ใช่ครับ อืม
อ่ะถ้าสมมติว่าเราไปเราไปห้ามเขาไม่ให้เขาทำอย่างเงี้ยเรามีทางออกให้เขาไหมคือเขาในความรู้สึกของพี่อ่ะคือพี่ว่าพวกเขาพวกน้องควรจะไปที่ไหนควรจะเริ่มต้นที่ไหนถ้าสนใจในการแข่งหรือว่ารักในการแข่งจริง
ครับ อ๋อครับ จริงๆในเมืองไทยก็อาจจะอ่าแยกเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับก็คือจะมีการแข่งที่เป็นอาจจะเป็นกลุ่มย่อยซึ่งปัจจุบันเนี้ยอย่างในเมืองไทยเองเนี่ยเขาจะมีพวกกลุ่ม Car Club ซึ่งเขารวมตัวกันในรถแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลแล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะรวมตัวกันกับคนที่ต้องการจะอะเอารถไปขับเล่นกันในสนามก็มีการเช่าสนามใช้ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะปลอดภัยกับกลุ่มที่เอาไปใช้ด้วยก็สามารถมาขับในสนามได้ แล้วก็มีมีกฎกติกาที่เราสามารถจะกำหนดกันแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับกลุ่มในการที่จะไปใช้ตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าผู้ผลิตรถยนต์เองเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่าง
ๆอืม อืม
Toyota One Make Race อย่างเงี้ยเขาก็จะมีการจัดรายการแข่งการแข่งขันโดยใช้รถรุ่นต่างๆของ Toyota
ครับครับ
นะครับที่ใช้บนท้องถนนเรานี่แหละแต่สามารถมาดัดแปลงบางอย่างได้เพื่อให้เหมาะสมกับการเอาไปใช้แข่งในสนาม
อ่า
ซึ่งก็เปิดโอกาสให้คนที่สนใจทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาสมัครในรายการแล้วก็เอารถเข้ามาแข่งขันได้โดยมีกฎกติกาต่างๆแล้วก็มีคณะกรรมการที่เชื่อถือได้สนามก็เป็นสนามมาตรฐาน
ครับ
ระดับสากลซึ่งตรงนี้นักแข่งเองนอกจากจะได้ความสนุกได้ความรู้แล้วก็ยังได้ความปลอดภัยในการในการแข่งขันด้วยครับ
อืม ดีเลยดีเลยเพราะว่าไอการที่เราจะไปแข่งบนท้องถนนเนี้ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายผิดกฎหมายด้วยแล้วมันมันคือคือแบบว่าเราอย่าเอาชีวิตเราของเราอะไปเสี่ยงกับความมันเฉพาะเราควรที่จะใช้ฝีมือเราอะแล้วก็ใช้ในทางที่ถูกก็หมายความว่าเราควรที่จะไปในทางที่ถูกอย่างเงี้ยเราควรที่จะไปหาที่สักที่หนึ่งเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ถึงแม้ว่าเราก็รู้นะว่าวงการรถเนี้ยมันเป็นวงการที่ค่อนข้างที่จะแพง
อืม
ใช่ไหมในการทำอะไรอะบางทีถ้าสมมติว่าเรารู้ตัวว่าเราไม่มีงบประมาณถึงขนาดนั้นหรือว่าบ้านเราไม่มีงบประมาณถึงขนาดนั้นอย่าเพิ่งท้อใจมันมีทางออกอีก
ถูกต้องครับ
ผมได้ข่าวว่าเขามีพวกบอกว่าโครงการพวกโกคาร์ทพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาสามารถที่จะเริ่มต้นกัน
ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วพี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับโกคาร์ท
ครับ ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วจากพวกรถโกคาร์ทเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สามารถเริ่มต้นได้ดีแล้วก็เป็น basic ที่ทำให้เอ่อเยาวชนเนี่ยเริ่มจากอายุน้อยๆสามารถเล่นได้แล้ว
ครับ
อาแล้วก็เงินลงทุนอาจจะไม่ต้องสูงมากนะครับแล้วก็พอเรามีความชำนาญเอ่อมีทักษะต่างๆปุ๊บขยับขึ้นมาเล่นพวกอ่า
อืม
One Make Race หรืออะไรต่างๆตรงเนี้ยมันก็จะช่วยเสริมทักษะเราเป็นแต่ละ step step ไปครับ
โอเค
อืม
เป็นคำพูดที่เป็นคำสอนแล้วก็เป็นคำแบบว่า ที่บอกว่าค่อนข้างที่จะบอกว่าต้องต้อง take to heart เลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นความจริง
ครับ
ทั้งหมดเนี้ยแล้วก็ทางผมที่ที่ที่ทางทาง UnMe Digital Media นี่และ We Motorsport เนี่ยต้องขอบคุณพี่มากเลยที่พี่ให้โอกาสที่เรามามาได้ up and personal
อ๋อครับ
ได้คุยกันในเรื่องส่วนตัวได้คุยกันในเรื่องเกี่ยวกับการแข่งแล้วก็น้องๆอ่ะอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ถามพี่ว่าพี่มีอะไรที่จะส่งท้ายไหมครับ ที่จะให้กับพวกน้องๆอ่ะในทางด้านไหนก็ได้ที่พี่รู้สึกว่าจะเป็นประโยชน์กับอนาคตของเขา
อ๋อครับก็คือสำหรับเอ่อน้องๆทั้งหลายเนี่ยนะครับที่สนใจในพวกเอ่อกีฬาเกี่ยวกับพวกเอ่อ motorsport เนี่ยจริงๆแล้วก็ศึกษาได้ศึกษาจากดูจากรายการแข่งขันต่างๆศึกษาจากกฎกติกามารยาทและอย่างที่บอกว่าเราสามารถเริ่มมาจากกลุ่มเล็กๆก่อนเช่นในกลุ่ม Car Club ของเรานะครับแล้วก็อาจจะขยับมาในกลุ่มของเป็นพวกอ่า One Make Race ก่อนที่จะขยับมาเป็นระดับพวกซุปเปอร์คาร์ต่อไปอะครับ
ครับ
อา
โอเค ชัดเจนเลยฮะ มีน้องๆอ่ะที่เคยคิดว่าตัวเองไม่มีหนทางและไม่มีแนวทางในชีวิตที่จะเป็น มันจะสามารถที่จะเป็นมากกว่าความฝันละ
ครับ
ใช่ไหมแล้วบอกว่าทางเราก็คือเอาใจช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ทางผมอ่ะทางรันมาเนี่ยนะก็จะต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะที่พี่โออ่ะออกมาแล้วก็ใช้เวลานิดนึงในการมาคุยกับเราแล้วมามาแลกเปลี่ยนความความความรู้เราถ้าอย่างนั้น
ครับ อ๋อ ครับ
ผมก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณรันมากด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม เยี่ยม